หุ่น super robot หรือที่คนไทยนะครับมักจะเรียกกันติดปากว่าหุ่นอภินิหาร คือชื่อเรียกของเหล่าหุ่นยนต์เหล็กที่ครองใจคนดูได้ทุกวัยนะฮะ ผู้ใหญ่บางคนที่ชื่นชอบการ์ตูนหลายคนก็โตมาพร้อมๆกับการ์ตูนแนวหุ่นอภินิหารที่บางเรื่องเนี่ยก็ได้สร้างความทรงจำชวนให้คอยนึกถึงมาจนถึงทุกวันนี้ แถมบางเรื่องนะเก่ามากเป็นตำนานที่ยังกลับมาวนเวียนสร้างภาคใหม่ๆให้ได้ดูอยู่ตลอด และบางเรื่องที่เป็นการ์ตูนในยุคหลังๆก็สามารถสร้างความแปลกใหม่ได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวนะฮะในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาขอเสนอ 10 หุ่นอภินิหารชื่อดังในความทรงจำที่คนไทยเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะส่วนจะมีตัวไหนบ้างเนี่ยก็ไปดูกันเลยครับ มาชินก้าแซด มาชินก้าแซดนะคือต้นตำรับของเหล่าหุ่นแนวอภินิหารทั้งปวงเลยก็ว่าได้นะครับโดยมาชินก้าแซดเนี่ยเป็นผลงานต้นฉบับมังงะที่แต่งโดยอาจารย์นากาอิโกหรือคิโยชินากาอินะฮะโดยคนไทยจะรู้จักกันในชื่อว่าหุ่นกายสิทธิ์มาชินก้าแซดออกฉายทางช่อง 5 ที่เด็กๆในสมัยนั้นเนี่ยมันจะมีคำพูดติดปากเวลาดูการ์ตูนเรื่องนี้ว่าหมัดจรวด Rocket Punch พลังแสงอาทิตย์ Base Fire แล้วก็สวมหัวไพเดอร์ออน เกตเตอร์โรโบ เกตเตอร์โรโบนะฮะก็เป็นหุ่นอภินิหารอีกหนึ่งเรื่องที่คนไทยรู้จักกันในชื่ออภินิหารหุ่น3พลังนะออกฉายทางช่อง 5 เช่นกันนะครับเป็นการรวมร่างของเกตเตอร์โรโบทั้ง3ตัวนะที่สามารถแยกร่างเป็นรูปแบบได้อย่างอิสระผลงานร่วมสร้างของอาจารย์นากาอิโกแล้วก็อาจารย์เคนอิชิคาวะฉายทางช่อง 5 นะครับแล้วก็มีบทพูดในการ์ตูนที่ได้ยินบ่อยๆก็คือเปลี่ยนเป็นเกตเตอร์วันกดปุ่ม อาจารย์นากาอิโกนะเคยบอกว่าเกตเตอร์โรโบเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอุบัติเหตุรถยนต์ที่ชนท้ายกัน3คันซ้อนนะฮะเลยออกแบบเป็นเกตเตอร์3ร่างอย่างที่เห็น มาชินอายุเดนวาตารุ แอนิเมชันแนวหุ่นยนต์อภินิหารที่รู้จักกันในชื่อว่าวาตารุเทพบุตร2โลกนะครับฉายทางช่อง 5 ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่วงเช้าเวลา 6:30 น.แอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งหมด 3 ภาคด้วยกันนะครับสร้างโดยซันไลท์นะฮะโดยเป็นการผจญภัยในโลกแฟนตาซีที่มีชื่อว่าโซไคซังของเด็กหนุ่มต่างโลกอย่างวัตารุและผองเพื่อนนะครับซึ่งวัตารุเนี่ยจะมีหุ่นยนต์คู่ใจก็คือริวจินมารุนั่นเอง กรานโซด การโซนะฮะหุ่นอภินิหารในความทรงจำของเราเด็กๆของคนไทยที่รู้จักกันในชื่อการโซดผู้พิชิตนะการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเป็นผลงานการสร้างของทางซันไลท์อีกเช่นเคยนะฮะในไทยเนี่ยฉายออกทางช่อง 3 ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่โด่งดังมากทีเดียวนะครับถัดจากเรื่องวัตรุเทพบุตร2โลกที่ได้ฉายก่อนหน้านี้เลย Match Leaf ไลจินโอ หุ่นอภินิหารที่รู้จักกันในชื่อไทยว่าหุ่นเทพเจ้าสายฟ้าไลจินโอนะครับผลงานการสร้างของทางซันไลท์อีกเช่นเคยนะฮะการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยได้ฉายในไทยทางช่อง 9 เมื่อปี 2538 นะที่ว่ากันด้วยเรื่องราวของเราเด็กๆที่ต้องปกป้องโลกจากจักรวรรดิจาคุด้วยหุ่นเทพเจ้าสายฟ้าไลจินโอนะครับที่เป็นการรวมร่างกันของหุ่น 3 ตัวเคนโอโฮโอและจูโอรวมไปถึงบาคุริวโอนะฉากที่โรงเรียนแยกส่วนตอนหุ่นออกปฏิบัติการเป็นซีนขายที่คนดูเนี่ยยังจดจำได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะ ชิปุไอรอนลีก หุ่นอภินิหารที่รู้จักในชื่อไทยว่าคนเหล็กไอรอนลีกนะฮะและอีกชื่อหนึ่งก็คือพายุหมุนไอออนลีเกอร์ฉายในไทยทางช่อง 9 นะครับหากถามว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวหุ่นอภินิหารด้วยหรือเปล่าครับใช่แล้วฮะการ์ตูนเรื่องนี้ยังจัดอยู่ในประเภทนั้นอยู่นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ใช้การต่อสู้แบบห้ำหั่นกันนะ แต่ว่าด้วยเรื่องของการแข่งขันกีฬาหลากหลายประเภทที่ใช้หุ่นที่ถนัดด้านกีฬาไม่ซ้ำกันมาร่วมสร้างทีม The King Brave กาโอไกกา หุ่นอภินิหารที่รู้จักกันในชื่อไทยว่าราชันผู้กล้ากาโอไกกานะครับผลงานการสร้างของทางซันไลท์อีกเช่นเคยนะฮะโดยได้สิทธิ์มาเผยแพร่ในไทยโดยทางไทก้าในภาคทีวีซีรีส์นะซึ่งน่าเสียดายที่ไม่ได้เอาภาค OVA เข้ามาด้วยนะครับจุดเด่นของหุ่นกาโอไกกาคือพลังที่แสนจะโอเวอร์นะฮะยิ่งในร่างอย่าง Genesis กาโอไกกาที่มีท่าไม้ตายสุดแกร่งอย่าง Golden Crusher นี่แหละคือของเด็ดเลยล่ะ Neo Genesis Evangelion รู้จักกันในชื่อไทยว่าเอวาเกเลียนนะครับมหาสงครามวันพิพากษาสร้างโดยทางไกเน็กซ์ถือลิขสิทธิ์ในไทยโดยไทก้านะฮะจะบอกว่าเป็นหุ่นแนวอภินิหารตรงๆก็ไม่ถูกนักนะครับเพราะยังมีความเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ในตัวแต่เหตุที่อีวานเกเลียนเนี่ยถูกจัดอยู่ในประเภทของหุ่นอภินิหารด้วยก็เพราะความโอเวอร์ของตัวหุ่นที่เริ่มไล่ระดับจากการต่อสู้ระหว่างหุ่นอีวากับเทวทูตไปจนถึงสิ้นสุดที่วันล้างโลกนั่นเองเป็นการ์ตูนที่ติดแตกได้เกินบรรยายจริงๆในยุคหนึ่งก็ว่าได้นะฮะ เทนเกนท็อปปะกุเรนลากัน หุ่นอภินิหารที่รู้จักกันในชื่อไทยว่าอภินิหารหุ่นทะลวงสวรรค์สร้างโดยทางไกเน็กเช่นกันนะถือลิขสิทธิ์ในไทยโดยเด็กซึ่งเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรเวอร์ทะลุเกินขอบจักรวาลไปเลยนะฮะขณะที่ว่าอีวานเกเลียนติดแตกแล้วเนี่ยเรื่องนี้แม่งยิ่งกว่าอีกไม่ต้องไปหาเหตุผลกับการ์ตูนเรื่องนี้แล้วให้โยนเหตุผลทุกๆอย่างเนี่ยทิ้งไปให้เกลี้ยงเลยนะเพราะถ้าวัดเอาระดับพลังทำลายล้างที่สามารถเอากาแล็กซี่มาเป่าใส่กันไปมาได้แล้วก็เนี่ย นี่มันยิ่งกว่าอภินิหารอีกนะนั่นน่ะ Mobile Suit กันดั้ม หุ่นยนต์ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันอย่างดีสร้างโดยซันไลท์แต่เอ๊ะ กันดั้มนี่มัน Real Robot ไม่ใช่เหรอ นี่เป็นคำข้อสงสัยแรกว่าทำไมกันดั้มเนี่ยถึงเป็นหุ่นอภินิหารนะจริงๆต้องบอกว่ากันดั้มเป็นหุ่นแนว Real Robot นั่นแหละ แต่ตอนที่กันดั้มเข้ามาฉายในไทยครั้งแรกทางช่อง 7 เนี่ยได้ใช้ชื่อว่าอภินิหารกันดั้มนั่นเองนะ ซึ่งถ้าว่าในเรื่องนี้มันมีความเป็นอภินิหารบ้างไหมก็ต้องตอบว่ามีเยอะเลยครับ โดยเฉพาะภาค 0079 เช่นนิวไทนะที่สามารถรับรู้อนาคตและสื่อสารทางจิตได้รวมไปถึงความเทพของอามูโร่พระเอกของเรื่องที่ขับกันดั้มไปลุยกับศัตรูได้โดยที่แทบจะไม่แพ้ใครเลยด้วยซ้ำอย่างนี้ไม่เรียกว่าอภินิหารอีกเหรอ และนี่ก็เป็น 10 อันดับหุ่นอภินิหารชื่อดังในความทรงจำนะ หากใครมีข้อมูลอยากจะแนะนำก็สามารถบอกกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตคุณผู้ชมดูทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม